ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเป็นชุดพระสมเด็จไกเซอร์ ของหลวงพ่อแพ Watphikunthong จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ มีการจัดสร้างขึ้นมาในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในชุดจะประกอบไปด้วยเป็นพระเนื้อทองคำ เนื้อเงิน และเนื้อนวโลหะ เดี๋ยวเราลงมาพิจารณาดูนะครับ นี่นะครับ ลักษณะกล่องชุดจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ภายในครับ เป็นพระชุด อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะลองมาพิจารณาพระดูทีละหนึ่งองค์นะครับ หนึ่งองค์หนึ่งเนื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเริ่มจากนี้ก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นเนื้อนวโลหะนะครับ เนื้อนวโลหะครับ ดูกระแสโลหะของเนื้อนวะพระชุดนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวองค์ต่อไปจะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงิน อันนี้จะเป็นเนื้อเงินนะฮะ ลักษณะของผิวพระในพระคือไม่ได้ผ่านการใช้ ก็จะออกมาลักษณะประมาณอย่างนี้ครับ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ ผิวกลับดำหมดแล้วครับ ด้านหลังฮะ รายละเอียดเส้นสายของบล็อกคมชัดมากครับ นี่เนื้อเงินนะครับ โอเค แล้วก็องค์สุดท้ายจะเป็นเนื้อทองคำนะครับ เป็นเนื้อทองคำนะครับ ส่วนใหญ่ที่เราเจอเป็นเนื้อทองคำเป็นองค์เดี่ยวๆสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นการแยกออกจากชุดมานะครับ เพราะโดยปกติแล้วพระชุดนี้เนื้อทองคำเท่าที่เจอส่วนใหญ่จะจัดเป็นชุดอยู่นี้ครับ จัดอยู่ในชุดกล่องนี้เป็นเนื้อทองคำนะฮะ มีสร้างแค่สามเนื้อนะครับ เนื้อทองคำ เนื้อเงินและเนื้อนวโลหะนะครับ องค์นี้โค้ดที่ตอกด้านหลังค่อนข้างจะชัดนะครับนี่ฮะ เห็นไหมครับ แพรเก้าเก้า อ่า นี่จะเป็นโค้ดนะครับ อันนี้ลาย ลายมือจารของหลวงพ่อนะครับ นี่เป็นเนื้อทองคำ โอเคครับ ก็พอสังเขปดูนะครับ สำหรับพระชุด สมเด็จไกเซอร์หลวงแพรพิกุลทอง จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ มันจะเป็นเนื้อทองคำ โอเค ลองศึกษาดูนะครับ อันนี้เป็นชุดนะครับ พระสมเด็จไกเซอร์หลวงพ่อแพ วัดพิกุลทอง จังหวัดสิงห์บุรี จัดสร้างในปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ ในชุดจะประกอบด้วยเนื้อทองคำ เนื้อเงิน แล้วเนื้อนวโลหะ โอเค งั้นผมขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ